สวัสดีค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะในช่องส้มโอโปรโมชั่นฟอร์ด Channel one ค่ะเจอโออีกแล้วนะคะวันนี้โอก็มีรถมารีวิวให้กับลูกค้าทุกๆท่านชมอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะเป็นรุ่นที่หายากที่สุดนะคะและก็ในที่สุดนะคะลูกค้าของโอก็ได้รับรถแล้วนะคะนั่นก็คือรุ่น Wildtrak ขับ 4 ตัวท็อปของเรานั่นเองนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัว Bi-Turbo ค่ะเกียร์ 10 speed นะคะมาด้วยเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้านั่นเองเนาะตัวนี้จะเรียกว่าฮอตมากๆเลยนะคะ ลูกค้าโอจองตั้งแต่เดือน 7 ค่ะวันนี้เพิ่งได้รับรถเนาะแล้วก็สไตล์การตกแต่งจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมาดูในคลิปเลยและก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะสำหรับ Wildtrak นะคะสีดำอยู่ด้านข้างโอแล้วนะคะสีพิเศษของรุ่น Wildtrak นะคะต้องเพิ่ม 10,000 บาทก็คือสีส้มค่ะสีเหลืองแล้วก็สีขาวมุกนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้สีดำดุๆแบบนี้นะคะตัวนี้นะคะจะแต่งแบบไหนมาค่ะเดี๋ยวโอพาชมเลยสไตล์การตกแต่งนะคะคันนี้ก็แต่งเป็นชุด Y นั่นเองนะคะด้านหน้าก็จะใส่เป็นชุด Y นะคะแต่ว่ากระจังหน้าโอไม่ได้ใส่ของชุด Y นะคะโอเปลี่ยนให้ค่ะถ้าเป็นชุด Y นะคะจะมาพร้อมกับกระจังหน้าที่แบบว่าไว้ครอบตรงนี้นะคะครอบกระจังเดิมนะคะที่ติดรถมานะคะแต่ว่าตัวนี้โอเปลี่ยนให้นะคะแล้วก็ทำการเว้ากล้องให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะนี่เลย ตัวท็อปของเรานะคะจะมีกล้องด้านหน้านะคะตรงนี้เลยแล้วก็จะทำตัวกระจังหน้าอย่างเงี้ยค่ะให้เข้ากับตัวกล้องนะคะก็คือรับกับตัวกล้องยึดได้อย่างลงตัวเลยนะคะตัวนี้นะคะใช้งานจริงได้ปกติเลยนะคะก็จะเป็นตัวกระจังหน้า FORD สีดำดุๆแบบนี้นะคะมาพร้อมกับไฟจิ๋วค่ะ ไฟจิ๋วตรงนี้นะคะ เดิมทีจะเป็นสีส้มนะคะ ที่ลูกค้าเคยเห็นแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้สีขาวแบบนี้นะคะอันนี้ก็แจ้งโอได้นะคะ อย่างเช่นคันนี้โอก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเลยลูกค้าอยากได้สีขาวนั่นเองนะคะพอเปิดไฟ LED ไฟจิ๋วของเรานะคะ สีขาวก็จะรับกับตัวไฟหน้า daytime ของเราเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ถ้าวิ่งบนท้องถนนนี่คือสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็โอก็ใส่ชุดครอบให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นครอบไฟหน้านั่นเองนะคะไม่ได้บดบังไฟนะคะ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะมองเห็นทุกอย่างเลยนะคะ ก็มาพร้อมกับไฟหน้า Maxit นั่นเองนะคะ ตัวนี้เลยนะคะสำหรับตัวชุด Y นะคะ ก็จะเป็นกันชนด้านหน้าแบบนี้นะคะ เป็นครอบนะคะ ชุดนี้โอใช้การครอบนะคะ ไม่ได้มีการเอา body รถออกเลยนะคะ การครอบของโอนะคะ ก็จะทำเป็นสี two-tone ค่ะกันชนด้านหน้านะคะ สีดำนะคะ ตัดกับแข้งสีบรอนซ์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ หรืออยากได้แข้งแบบอื่นก็แจ้งได้นะคะ สีอื่นนั่นเอง อยากได้สีดำนะคะนี่ก็แจ้งโอนได้นะคะ ในส่วนของชุด Y เขาก็จะมีตีโลโก้ของเขาตรงนี้นะคะ ตีแบนแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ทุกจุดนะคะที่มากับตัวรถเราเว้าให้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีการบดบังเซ็นเซอร์เลยนะคะ เซ็นเซอร์ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ขอบนะคะขอบมุมต่างๆนะคะ ก็จะเป็นลูกยางแบบนี้ค่ะ เป็นยางขอบยาง เราไม่ได้ยิงซิลิโคนนะคะ ลูกค้าเราใช้เป็นขอบยางแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ยึดน็อตนั่นเองนะคะ และอีกหนึ่งชิ้นนะคะของชุด Y นะคะ ก็คือซุ้มล้อนั่นเองค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วสีดำด้านแบบนี้นะคะ สีดำด้านของเขาไม่ได้ดำด้านมากๆนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบด้านออกเงานิดๆนะคะ ตัวนี้คือสวยมากๆ แล้วก็ตี Y ตรงนี้นะคะ ชื่อแบรนด์ของเขานะคะ ซุ้มล้อของเรานะคะ ขอบนะคะเป็นยางค่ะ ไม่ได้ยิงซิลิโคนนะคะ ใช้การยึดน็อตเอานะคะ ด้านล่างเนาะในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะที่โอเคยรีวิวไป ตอนนี้นะคะ ชุดแต่งมาเยอะมากๆแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้า Y อย่างที่ลูกค้าคุ้นชินกันนะคะ หรือหน้า Next Gen นะคะ หรือหน้า F Sport นะคะ หรือว่าหน้า Sport คือตอนนี้เยอะมากๆ ถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งแบบไหนเนี่ย ก็คือสามารถ แจ้งโอได้เลย แคปรูปมาได้เลยนะคะ มาดูไฮไลท์อีกหนึ่งชิ้นกันค่ะ คันนี้นะคะใส่แม็กยางขอบ 20 แต่ไม่ยกค่ะทำไมถึงไม่ยกคะมาดูค่ะ เซตนี้นะคะโอจัดเป็นเซตแม็กยางขอบ 20 ให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งแม็กตัวนี้นะคะออฟเซ็ต0นั่นเองค่ะ ในแม็กของโอก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟเซ็ตอย่างที่โอแจ้งเนาะ0ก็มีบวกก็มีนะคะ หรือว่าลบไปเลยก็มีนะคะ อย่างคันนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ยกเราต้องจัดเซตนี้นะคะแม็กขอบ 20 off 0หรือ off บวกนะคะ แล้วก็ใส่ยางค่ะตัวนี้เลย ลูกค้า request อยากได้ยางโตโยนะคะ ก็เลยจัดให้ค่ะ เป็นยางโตโย RT นะคะ หน้ายางจะอยู่ที่ 275/55 นั่นเองนะคะ ตัวนี้ดอกยางใหญ่ค่ะทำไมถึงไม่ติดก็เพราะว่า offset มันเป็น offset 0นั่นเอง มีติดนิดหน่อยค่ะลูกค้า แต่ไม่เป็นไรค่ะ ปกติแล้วเราจะปาดตกแต่งซุ้มล้อให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ถึงจะเป็นคันที่โอเคยยก 2 นิ้ว โอก็มีการตกแต่งซุ้มล้อให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะอย่างคันนี้ก็ต้องมีการตกแต่งซุ้มล้อนิดนึงค่ะ ไม่ได้ทำเยอะนะคะ แต่ว่าทำให้ลูกค้าเลี้ยวได้อย่างคล่องตัวยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวท็อปของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 12 นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็มีกล้อง 360 รอบคันด้วยนะคะ ซึ่งกล้องนะคะก็จะซ่อนอยู่ใต้กระจกตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านท้ายนั่นเองนะคะ ดูในส่วนของชุดครอบนะคะ ในส่วนนี้นะคะโอก็ติดตั้งให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบเบ้ารองมือนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ รวมถึงกันสาดด้านบนนะคะโอก็ติดตั้งของแท้ให้เลยนะคะกันสาดตรงนี้ ในส่วนของราวหลังคาด้านบนจะเป็นตรงรุ่นเลยนะคะ รุ่น Wildtrak ของเราก็จะมาพร้อมกับตัวราวหลังคาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ sport bar ด้านหลังที่ออกแบบมาอย่างสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ฝาท้ายนะคะที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ นี่คือฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ซึ่งดูสวยมากๆนะออกแบบมาจากตัว F150 ตัวนอกนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวอะคริลิกค่ะ 4x4 สีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น Wildtrak นั่นเองนะคะ ฝาท้ายก็มาแบบ Easy Read เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มีตัวล็อกฝาท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าล็อกรถนะคะ ก็จะเปิดฝาท้ายไม่ได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าปลดล็อกรถค่ะ ฝาท้ายตรงนี้ถึงจะเปิดได้นั่นเองค่ะก็ยังเบาเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าไม่ได้ตัดออกเนาะโลโก้ฟอร์ดนะคะใหญ่นะคะ แล้วก็กล้องจะซ่อนอยู่ใต้โลโก้ตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะ เป็นไฟท้ายยอดฮิตมากๆเลยนะคะ ตอนนี้มีไฟท้ายแบบนี้ที่โอสามารถแถมให้ได้แล้วนะคะ แต่ว่าที่แถมอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ก็คือตัว blind spot ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ แล้วก็โอก็แถมตัวครอบไฟท้ายสีดำด้านแบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ รุ่น Wildtrak ของเรานะคะไม่ต้องพูดเยอะนะคะ เพราะว่าด้านในสวยหรูดูแพงมากๆนะคะ เป็นกระบะที่ด้านในเหมือนเก๋งมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัว Wildtrak ของเรานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังค่ะที่เดินด้ายสีส้มนั่นเอง แล้วก็ตัวเบาะหนังนะคะ ก็จะมีตัวปักนะคะคำว่า Wildtrak อยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็เบาะคู่หน้านะคะ ตอนนี้นะคะทั้งสองฝั่งเลย ปรับไฟฟ้าทั้งคู่แล้วนะคะ นี่คือให้ความสะดวกสบายกับลูกค้ายิ่งขึ้นเลยนะคะ ตัวนี้สะดวกสบายมากนะคะ ตัวนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7 ลูกด้วยกันนะคะเราก็มาพร้อมกับหน้าจอที่โอเคยรีวิวหลาย ๆ คลิปนะคะ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 12 นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สายให้ด้วย อันนี้ก็เจ๋งมาก ๆ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ แค่วางให้ถูกจุดก็ชาร์จแล้วนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวชุดแต่งนะคะ รถที่หายากที่สุดนะตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ Wildtrak ขับ4สีดำอยู่ด้านหลังโอนะคะ ที่เป็น bi-turbo เนาะสำหรับคันนี้นะคะ สไตล์การแต่งนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบนะคะ สามารถแคปรูปทักหาโอได้นะคะ แต่งแบบชุดวายค่ะ แล้วก็ไม่ยกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบยกนะคะ ก็เอาคันนี้นะคะ ไปดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ สไตล์การแต่งเนาะโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ